Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
เดี๋ยวพาย้อนวัยกันหน่อย
ดิว
ใครร้องตามได้นี่ไม่ธรรมดา
ไอดิว
สวัสดีครับ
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 ครับนะ
ไอดิว
ครับนะ
ดิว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 มานี่หน่อย
ได้ครับ
มึงขอดูปืนอันตะกี้หน่อย
ปืนอันตะกี้ปืนอันนี้เหรอ
มันคือปืนอะไร
มันคือ มันคือ military rifle แต่ถ้าแบบคนที่อื่นที่เขาเรียกกันคือน่าจะอาร์คแหละมันคล้ายๆอาร์ค
มันเอาไว้ใช้ข้างล่างเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ปืนของตัวเกม
หรอแต่งได้
ใช่แล้วผมเอามาแต่งเอาใช่ผมมาแต่งเอา มี เอ เค ด้วยนะนะจะลองดู เอ เค ไหมล่ะ
อืม
เอ เค นึงนะ นี่ผมก็แต่งแล้ว
อ่ะดูปืนตะเกีย อยากได้อ่ะ
แลกได้เหรอ
อืม
หนึ่งนะผมไม่รู้ว่ายัดใส่ตัวนั้นได้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ หมายถึงยัดให้ถือไง
อยากได้ลงเลยอ่ะลงเลยอ่ะ
นาต้องถือ ฮะ ได้ลงเลย
ลงแทนปืนกูอ่ะ
นาต้องน่าจะคุยกับต้องคุยกับโบปะไม่โบก็บี แล้วผมใส่เก็บ
ไอ้พวกเฮี้ยมันทำเฮี้ยอะไรกันวะ
เต้นครับ
เสียงหนูดังปะ
ดัง ดังมาก
ม่อนชิงบ้านเปล่า
ยังครับคุณพี่
โอ้ทำไมแต่งตัวเซ็กซี่จังเลยผัวไม่ด่าเหรอน้อง ผัวไม่ด่าเหรอ
ผัวไม่ด่าค่ะผัวชอบดูด้วย
ฮะ แปลก
ฟูลี่ ฟูลี่ฟิตเต็ด
คุณพี่ทำอะไร
เพิ่งมาเลยขับรถไปเรื่อยเลย
อืมแล้วคุณพี่ดูเดี๋ยวเขาโยกกันเอวเคล็ดไปข้างนึงแล้วน่ะ
พรุ่งนี้มันว่าง
<laughs> คุณพี่เห็น skin กระต่ายใหม่หรือยังน่ารักมากอ่ะ
ไหน ดูที่ไหน
เนี่ย นี่ป่ะไอดิว
นาคิดว่าพูดไหนมันเฮ้ยไม่ได้อ่านเลยขอโทษทีเด้อ
กินกระต่ายให้คุณคุณพี่ดูหน่อยคุณคุณน้าดูหน่อย น่ารักมาก
เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวลงไปดูแป๊บนึง
ปืนไหนอ่ะ
ปืนสาม
โอ้โหแล้วปืนสองไม่มีสิทธิ์หรออันนี้
พี่ม่อนขึ้นปืนได้หน่อย
ปืนสองไม่มีสิทธิ์จ้าทำปืนสามเลย
พี่ม่อนขึ้นปืนได้หน่อย
พูดอะไรออกมา
ทำเลย
เกือบตาย
ไอพี่แต่เมื่อวานหนูยิงปืนแม่นนะพี่ไม่ขึ้นให้หนูจริงเหรอ
พี่หนาวลงซื้อปะ น่ารักจริงนะไอ้
ไม่รู้ครับเราประกาศครับตอนนี้
ไหนดูดิ ไหนดูดิ เล็งมาไหนตาแป๋วยัง
น่ารัก
ไอ้ดิว
ครับนะ
เล็งใหม่ดิ ตามันไปไหน
ตาน่าจะติดอยู่กับอันนี้ครับนะน้องตาแป๋วใส่อันนี้อยู่
น้องตาแป๋วอ่ะ
โอ้ยไม้เหรอ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ไม้น่ารัก
น่ารักอ่ะมีมีดไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้เฮียแล้วตามันไปไหน
น้องน่าจะลืมพกมาหรือเปล่า
อาจจะ อาจจะอยู่กับยายครับนะ
แล้วก็มีปากฉลามใช่ไหม
ปากหลามแดงเหรอ
หรือจะอาจจะแป๋วได้แค่นี้
อุ้ยอันนี้ตาโตเลยอะ
มันไม่ค่อยแป๋วอ่ะ
ปากหลามแดงเหรอ
ถ้าแป๋วกว่านี้ก็
น่ารักเนาะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใส่เฮียโบก่อนแป๊บนึง
โอ๊ย
มีปากหลามไหมอ่ะ
ล่อจิตล่อ
ผมไปใส่
มีปากแดง
ใจเรามากอ่ะ
ไอ้เฮียโบก่อน
ปากแดงรอไหนอ่ะ
เอาใจผู้หญิงอ่ะ
อันไหนอ่ะ
Connected.
ล่อจิตล่อใจอ่ะ
มีดมีดต้องดูมีดต้องดูมีด
โห กระต่ายพันธุ์ขนาดนี้มองไม่
Channel switched.
โบ
เห็นหรอกมีดอ่ะ
โบ โบ
ไม่ไม่มีดเป็นแครอท
ดิ ไหนอ่ะ
แล้วมีอันที่เป็น
User was moved to your
มีด
แครอท
channel.
น่ารักมาก
มันเป็นของแดกเกอร์หรือว่า
เอ็ม ไนน์
อืมเสียใจ
อดพี่ม่อนอด
มีดน่ารักมาก
แดกเกอร์มีสิทธิ์ไหมจ๊ะ
ใครเขาจะมองออกวะเนี่ย
เอาไม้แล้วกันอะ
โน้ตทุกอันอ่ะอันไหนเล็กได้ก็
ไม่มีไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์
ไม่มีคอไม่มีคอ
เอ็มไอคือแครอทใช่
พิมพ์ด่าแล้วออก ความจริงแล้วอ่ะตาจะต้องแป๋วๆแต่ทำไมตามันหายล่ะไอ้เหี้ย
ต้นหอมอ่ะ
น้องต้นหู
ต้นหูมันดูเล็กๆอะน้องต้นหูอ่ะ เล็กนะริวได้พูดถึงอ่ะ
น้องต้นหู
เล็กไหม
แต่มึงลองตีมึงลองตีออควีนดิเดี๋ยว
ได้เลยครับนะ
โดดลงมาใครอ่ะแล้วแล้วสู้ด้วยดิไม่ใช่
แล้วมันไม่แล้วมันทำเสียงไม่ได้เหรอ
พี่เคยเต้นอยู่ข้างบน
เอ้ยพี่ได้ลงมา
น้ำเสียงเรื่องนี้ต้องต้องต้องลองถามบีดูครับนะว่า
มึงลองมึงลองซื้อต้นหอมมาฟาดแขนตัวเองดูอ่ะแล้วก็แล้วก็ทำเสียงลงไปได้ป่ะ
เสียง <laughs>
แบบดังเสียเหมือนเหมือนมีน้ำสะบัดอ่ะ
เสียคนเอาเสีย
ได้ป่ะมันมันตีตูดอ่ะเสียเสียอะไรอย่างเงี้ย
ต้นหอมมันดูงออ้วนๆเนาะพี่
เสีย
ตีไปมันจะเหี่ยวไหมครับนะพอยิ่งตียิ่งเหี่ยวหรือเปล่า
อันนั้นของมึงหรือเปล่าผมมีแต่ยิ่งยิ่งใช้ยิ่งตึง มีแต่มึงอ่ะยิ่งใช้ยิ่งเหี่ยว
ไม่มีไม่มี
อืมมันถึงต้นหอมใช่ไหมครับนะ
ไปถึง
ไม่มีศักยภาพสุด
เออ มีเซนเซอร์ด้วย
กดเกือบกดผิดเกือบกดผิด
มีเซนเซอร์ด้วย มีพลาดเลย
แต่ผมถูกใจแครอทสุดละ
จริงแครอทน่ารักมาก
ดิวช่วย
แครอทน่ารักมากเลยอะ
ช่วยรับไปช่วยรับไปพิจารณาด้วยค่ะน้องกระต่ายพูดเองเลยนะน้องกระต่าย
กระต่ายมันตาหายอ่ะเอ้านี่ใครอ่ะ
ตายมันอุบาทมากเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับน้องกระต่าย
อ๋อ
ฮัลโหล ทำไมมันดูกลัวๆวะเนี่ยเอ็งกลัวพี่เหรอ ฮะ
พี่เขาไม่ดู
พี่น่ากลัวตรงไหนเนี่ย
พี่เขาน่ารัก กอดกระต่าย
กูน่ากลัววะไอ้เหี้ย
แครอทอะหิแครอท
ไม่คุยกับกูเลย
ก็
เอ็ม ไน
ไอมอน
จ๋า
พี่มีคำถามไหมน้อง
จ๋าพี่
พี่ดูน่ากลัววะเออ
เนี่ยน่ารักเนี่ย ปากหลามแดงเหรอ
ไปดีกว่า
ไม่น่ากลัวพี่ออกจะน่ารัก <laughs> ไปไหนอะพี่
กูไปดีกว่า กูไปดีกว่า กูน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยใครๆก็กลัว